โอ้โห10 free spin ของเราจัดหนักจัดหน่วงกันไปเลยจริงๆนะ 11,614 เหรียญ50 สตางค์อ่ะหอยรีบเข้ารีบตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กำลังใจและคูณใส่แว่นกันด้วย
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell.
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องและคูณใส่แว่นนะคะวันนี้เราก็อยู่กันกับ Double Fortune โชคลาภคูณ 2 กันไปนะวันนี้พร้อมกับทุน 1,000 เหรียญ มาจากวันนี้คู่รักของเราจะจัดให้เรากันไปเท่าไหร่มาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามให้และคูณใส่แว่นกันด้วยนะคะเริ่มกันเลยนะได้ที่ bet 50กันไปเลยวันนี้ไม่มี50นะ45ก็ได้อ่ะ ไปค่ะ45เหรียญ bet 45เหรียญมาจัดกันไปหน่อยอุ้ยมาถึง scatter เข้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเฮ้ย อุ้ย scatter เข้าเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหจัดหนักจัดหน่วงกันไปมาคูณ2จะเข้าหรือเปล่ามาลุ้นกัน นะ คูณ8กันเลยทีเดียวเชียว จัดหน่อย8อุ้ยคูณ8 8,000แม่เจ้า บอกเลยนะว่าเกมนี้นะและคูณชอบมากเพราะว่าถ้ามันได้คูณ8เสร็จแล้วคูณ2ชั้นนะคูณอีก2เธอจ๋าไม่ปังตรงไหนเอาปากกามาวงจริง8,244 เหรียญเฮ้ย รีบเข้ารีบตามกันได้เลยนะเกมนี้เกมปังเกมดังของเราเลยนะคูณ2คูณ8กันไปได้หมุนฟรีมาอีก2จ้า ได้หมุนฟรีมาอีก2ตอนนี้บวกไปแล้ว 10,000 บวกกันไปอีกอู้หูเป็นไงอ่ะคูณ8แล้วก็คูณไปอีก2ชั้น โชคลาภคูณ2ของแท้นะเพื่อนๆนะ 2,304 เหรียญนั่นเอง super mega ก้อนโตกันไปยังเหลืออีก4ไม้ ว่ายังไงได้หมุนฟรีอีกหรือเปล่าจัดหนักจัดหน่วงกันไปค่ะวันนี้ อ่ะ67บวกกันไปก่อน ป้าไป135โอ้โห10 free spin ของเราจัดหนักจัดหน่วงกันไปเลยจริงๆนะ 11,614 เหรียญ50 สตางค์อ่ะหอยรีบเข้ารีบตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กำลังใจและคูณใส่แว่นกันด้วยวันนี้จัดกันไปก่อน 10,000 แบบกรุบๆใครที่อยากได้อยากตามแบบนี้นะคะกดได้เลยลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเรามีเครดิตฟรีแจกกันด้วยทักหาแอดมินทางไลน์แอดได้เลยจ้า
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell.